วันนี้จะเป็น Morning Call ของวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเรื่องของภาพตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เมื่อคืนนั้นเนี่ยก็ ดูเหมือนว่าไม่ได้มีความตกใจมากมายเหมือนกับวันก่อนหน้านี้นะครับ อย่างของอเมริกาเองก็ลบไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จุด แล้วก็ NASDAQ เองก็ลบแค่ สิบเก้า จุดด้วย นะครับ ก่อนหน้านี้คนไปกลัวว่าที่ Fed มามีการ ปรับ มีการออกเขาเรียกเป็น statement ก็แล้วกันนะครับว่า Fed อาจจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเร็วกว่าที่คิดคือขึ้นมีนาเลย นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแทนที่จะลด คิว อี คือชะลอการซื้อพันธบัตรอย่างเดียว กลับกลายเป็นจะเป็นลดวงเงินในส่วนที่เป็น QT ลงด้วย ก็คือพันธบัตรที่หมดอายุนั้นก็จะไม่ต่ออายุอะไรอย่างนั้นนะครับในบางส่วน ซึ่งยังไม่ทราบตัวเลขเป๊ะๆว่าจริงๆจะจะทำยังไงจะทำเมื่อไหร่ แล้วก็ทำเท่าไหร่ นะครับ ก็คือวงเงินปัจจุบันนี้ก็มี asset อยู่ประมาณ แปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แปดจุดเจ็ด นะครับ ก็ซื้อมาจากในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยประมาณ สี่ ล้านล้านเหรียญ เพราะฉะนั้นส่วนที่จะลดลงเนี่ยก็จะลดลงเฉพาะส่วนเกินอันนี้แหละ สี่ ล้านล้านเหรียญ ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับ แต่ว่าตลาดก็เป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวลกัน อันนี้ก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นเมื่อวานก็มีการปรับตัวลงต่อแต่ว่าลงไม่เยอะแล้วอย่างที่เรียนไปนะครับ อย่างก็ตามเนี่ยมันก็จะทำให้ตลาดหุ้นวันนี้เองนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอดูอีกเหมือนกันนะครับ ในแง่ของทั่วโลกนะครับว่าเอ๊ะแล้ววันนี้อเมริกาจะเป็นยังไง แต่ดูดูแล้วจาก ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับที่เช้านี้ติดบวกอยู่นะครับ ก็ถือว่า ยังพอไหวอยู่นะครับเอเชียก็บวกกันอ่อนๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังเป็นห่วงกันอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวตัว flow เองนั้นเนี่ยก็คนอาจจะ คนอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยยังยังไม่ยังคิดว่ายังไม่ไม่รีบร้อนอาจจะดีกว่านะครับ เพราะถ้าเกิดเราดู flow เนี่ย ในแง่ของต่างประเทศเห็นไหมครับว่าเมื่อวานนี้ตัวนักลงทุนต่างประเทศเองนั้นเนี่ยก็มีการ net sell ในตลาดเอเชียหลังจากที่ว่ามีการ net buy มาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ถึงเป็นเป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้อาจจะมี net sell อยู่ แต่ว่าคงเป็นการ net sell อ่อนๆนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นตัวแปรที่เราเห็นมี significant ก็คือเรื่องราคาน้ำมันนะครับ น้ำมันดิบเบรนท์ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปแปดสิบสองเหรียญแล้วนะครับ ก็เป็นผลมาจากเรื่องของตัวแนวโน้มเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการขาดแคลนสินค้าด้านพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สนะครับถ่านหินนะครับจากประเด็นของอินโดนีเซีย แล้วก็เรื่องของตัว ตัว supply เอง ซึ่งตัว โอเปก เองก็ยังมีการพิจารณาที่จะเพิ่มกำลังการผลิตตามที่ตัวเองตั้งใจไม่ยอมที่จะเพิ่มมากกว่านี้ มันก็ทำให้ ตัวราคาน้ำมันนั้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นต่อนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในตลาดของเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนเรื่องคาซัคสถานนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ประเด็นตรงนี้อาจจะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง ของตัวราคาน้ำมันคาซัคสถานเองไม่ได้ผลิตน้ำมันเยอะ จริงๆก็บอกเป็นเป็นสมาชิก โอเปก แต่ต้องบอกว่าเป็น โอเปก พลัส มากกว่านะครับ ไม่ใช่ โอเปก ไม่ใช่ โอเปก หลักสิบประเทศนะครับ เป็น โอเปก พลัส เฉยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ เหมือนกับเดี๋ยวก็คงหมดอายุไปในอนาคตนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงระดับนี้ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นตัวช่วยในเรื่องของตลาดหุ้นในช่วงวันนี้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของประเด็นอื่นๆนะครับ นี่คือสองประเด็นหลักคือ Fed กับเรื่องของตัว สถานการณ์ราคาน้ำมันส่วนเรื่องโอมิครอนเองนั้นเนี่ยเท่าที่ดูมานะครับในเรื่องของการประเมินนะครับในโดยรวมเนี่ย ประเทศที่มีการฟื้นจาก Recovery Index เขาเรียกเป็นโควิด สิบเก้า Recovery Index อันนี้เป็นเป็นการประเมินว่าประเทศไหน นะครับมีมีการฟื้นตัวได้ได้เร็วของเรานั้นเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีคือสามสิบนะครับจากทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับถือว่าค่อนข้างดี นะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีส่วนในเรื่องของการระบาดปัจจุบันนี้ตัวเลขก็เริ่มติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งหลายๆคนก็ ก็ก็พอรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับมีการประเมินว่าจะติดประมาณ สามหมื่น คนต่อวันนะครับวันนี้เดี๋ยวก็ต้องตามดูว่าการประชุมสบคเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ย อาจจะมีการเตรียมการอะไรไว้นะครับซึ่งมาตรการหลายๆอันเนี่ยระดับสี่เนี่ยเขาเขาพูดมาแล้วว่าอาจจะเป็น work from home อาจจะมีปิดสถานที่กลางคืนอะไรอย่างนั้นซึ่ง คนก็ไม่ค่อยไปกันอยู่แล้วแหละนะครับมันมาตรการตรงนี้ก็แค่ลุ้นอย่างเดียวคืออย่าล็อกดาวน์ซึ่งเอกชนจะไม่ชอบเราก็ไม่ชอบครับการติดเชื้อที่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับดูจากการการ survey นะครับดูจากการ survey ของหลายๆหลายๆที่มาเนี่ยอย่างในภาพนี้จะเห็นว่าอาการค่อนข้างเบาแล้วก็จบภายในสามวัน นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอาการที่คนส่วนใหญ่จะไม่กลัวกันแต่ว่า แล้วบางคนก็บอกว่ามันจะกลายเป็นอาจจะกลายเป็นวัคซีนเชื้อเป็นด้วยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ถ้าเป็นวัคซีนเชื้อเป็นเท่ากับว่าใครติดไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นมีภูมิข้อม ภูมิแบบประเภทภูมิคุ้มกันแบบธรรมชาติเลยอันนี้ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ ที่ดีเหมือนกันนะครับก็ก็ก็เรียกว่าต้องจับตาดูกันนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าจะไม่รุนแรงแต่ว่าสถานการณ์ยังไม่ได้นิ่งอะไรในเวลานี้นะครับ นี่คือ สองสาม เรื่องที่ที่อยู่ในตลาดแล้วมันบางครั้งเนี่ยอย่างอย่างตัว Fed กับเรื่องของโอมิครอนเนี่ยอาจจะเป็นตัวกดดันตลาดตอนนี้ผมมองว่าตลาดหุ้นเองอาจจะคนอาจจะไม่กล้าเข้าอาจจะรอดูฝรั่งยังไม่ซื้อนะครับคิดว่าผ่านเสาร์อาทิตย์ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาว่ากันใหม่นะครับราคาน้ำมันเอง เป็นตัวช่วยอยู่วันนี้เราอาจจะเห็นหุ้นน้ำมันนั้นมีการดีดตัวขึ้นนะครับเป็นตัวช่วยตลาดวันนี้ดัชนีเรามองว่ามี rebound นะครับ rebound ก็อาจจะเห็นสิบจุดนะครับสิบจุดแต่แล้วก็ถามว่ามันจะกลับไปที่เดิมไม่ไม่ไม่มีทางกลับไปที่เดิมเพราะว่ามันวันนี้ ตัวแปรหลักๆที่เป็นลบเนี่ยมันยังมันยังไม่ได้ไปไหน มันจะแค่แบบซื้อกลับแต่ไม่ได้ทำอะไรมากดัชนีตอนปิดอาจจะบวกแค่ประมาณสามจุดไม่เกินห้าจุดอะไรอะไรประมาณนั้นหรือลบก็ลบนิดหน่อย จะเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เป็นตัวภาพตลาดแล้วก็ตัวแปรระหว่างวันก็คงต้องตามมานิดนึงนะครับว่า สบคหรือว่าสิ่งที่นายกเข้าประชุมนั้นเนี่ยเขาจะมีการเสนออะไร ถ้าเกิดมีการเสนอปุ๊บเข้าใจว่าบอร์ดจะมีการอนุมัติในวันจันทร์ที่จะถึง นะครับ อันนี้ก็จะมีผลกับตลาดในระหว่างวันเพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามข่าวนี้นะครับ ซึ่งเราเดี๋ยวคงจะมีการโพสต์ให้เป็นระยะระยะ ถ้าเกิดผลประชุมมันออกนะครับ ก็ตามดูกันนิดนึงเพราะมันมีผลกับตัวตลาด ถ้าเกิดออกมาแล้วปุ๊บเอ้ยไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะคุณอาจจะเด้งต่อได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คืนนี้เองก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐซึ่ง ตัวเลขตัวนี้มันทำให้มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเองนะส่วนใหญ่ต้องรอดูตัวเลขนี้ นั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องคาดหมายอะไรมากกับตลาดหุ้น ก็แค่ว่า ซื้อหุ้นที่เราอยากซื้ออยู่แล้ว เป็นซื้อหุ้นที่ดีๆ อะไรอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว อีเวนต์หรือว่า X วันนี้เนี่ยมี เอ็กซ์ ดี นะครับหุ้นอยู่สองตัวนะครับคือ เอ ดี บี นะครับแล้วก็อันนี้กับตัวชโยก็จะเป็น Stock Dividend ทั้งคู่เลยนะครับ โดยชโยนั้นเนี่ยสามสิบต่อหนึ่งนะครับก็อันนี้จะเป็น Stock Dividend แล้วก็แถมเงินสดมาให้นิดนึงเพื่อไปจ่ายภาษีนะครับ ส่วนเรื่องของหุ้นเพิ่มทุนมันจะมี เอ เอส นะครับซึ่งจะเป็นของ เอ เอส วสองแปลงสภาพมาราคาสามบาทห้าสิบนะครับจะเป็นมาโคนะครับมาโคนั้นก็ขายผู้ถือหุ้นเดิมสองต่อหนึ่งราคาสามสิบสตางค์นะครับส่วน เอส ดี ซี นะครับอันนี้จะเป็นแปลงสภาพตัวหุ้นกู้มานะครับที่อัตราการใช้สิทธิ์ประมาณสี่สิบหกสตางค์นะครับส่วน เอส เอ พี นะครับตอนนี้ก็ตัวนี้เนี่ย ตัวที่ซัปเป้ซัปเป้นะครับตัวนี้เนี่ยก็มาจากแปลงตัววสองนะครับก็ราคาใช้สิทธิ์ประมาณยี่สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับ โซล่าก็จะเป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นเดิมนะครับเป็นหุ้นหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งบาทนะครับอันนี้คน ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เอ็ม วี พี นะครับก็จะเป็นตัวตัวแปลงวอนะครับ เอ็ม พี วี เอ็ม เอ็ม วี พี บอลหนึ่งนะครับ ใช้ราคาใช้สิทธิ์ประมาณบาทยี่สิบสตางค์นะครับตัวนี้ แล้วก็ ที เอ็น ดี ที จะเป็นเรื่องของตัว อ๋ออันนี้จะเป็นเรื่องของ Stock Dividend ครับที่จะเข้ามาเทรดหนึ่งต่อสองนะครับตอนนี้ก็ ก็ เดี๋ยวลองดูกันนะครับเพราะว่าเครื่องหมาย X เครื่องหมายต่างๆวันนี้มีทั้งปันผลแล้วก็มีทั้งเรื่องของหุ้นเพิ่มทุนแต่ส่วนใหญ่เป็นตัวเล็กนะครับส่วนรายแทงหุ้นวันนี้สนใจแค่ ตัวเดียวจริงๆก็จะเป็นเรื่องของหุ้นที่เรามีอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะ ไอ เทล เดี๋ยวน้องแทนอาจจะพูดประเด็นตรงนี้เสริมก็คือเรื่อง ไอ เทล ที่เราชอบในเรื่องของการรับงานด้าน ไอ ซี ที ทั้งเรื่องของการวางระบบโทรศัพท์วางระบบอินเทอร์เน็ตหรืออันนี้จะเป็นวางระบบในเรื่องของตัว fiber optic ในภาคใต้ของให้กับลูกค้ารายหนึ่งนะครับก็คิดเป็นรายได้ก็สัดส่วนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เขา ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เราชื่นชอบอยู่นะครับตอนนี้นะครับ โอเค ไม่มีอะไรละก็ยังไงเดี๋ยว ส่งไม้ต่อให้กับน้องแทนกับเรื่องของบทวิเคราะห์พื้นฐานวันนี้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ ในเรื่องของตัว กลยุทธ์การลงทุนของวันนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวมาต่อใน part ของกลยุทธ์นะครับ แต่ว่าก่อนคนอื่นผมขอเริ่มจากการสรุป บทวิเคราะห์นะครับ ที่ทางฝั่งนักวิเคราะห์พื้นฐานมีการคอมเมนต์แล้วก็ออกมาในวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าถ้าเกิดเป็นทางฝั่งคอมเมนต์ก็จะเป็นข่าวเป็นข่าวบวกนะครับ ตัวตัว top เนี่ยก็ทาง ซาอุเนี่ยก็มีการลดราคาน้ำมันให้กับทางเอเชียนะครับเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าจะบวกกับกลุ่มถ่านหินเนี่ยซึ่งอพอเรามานั่งคิดเรื่องนี้เนี่ยมันจะสามารถคิดออกมาเป็นสองประเด็นย่อยนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของถ่านหินเนี่ยคือเราเห็นข่าวในวันก่อนนะครับว่า ทางรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยเขามีการพิจารณาว่าจะระงับการส่งออกถ่านหินนะครับ ทีนี้ก็เราทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยก็มีการสอบถามไปยังทางฝั่งบ้านปูนะครับว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยรัฐบาลอินโดนีเซียเนี่ยเขามีการทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าการประชุมที่เดิมเนี่ยต้องประชุมในวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกเลื่อนประชุมไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาลองนึกถึงในในในการปฏิบัติเนี่ย ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วนโยบายนี้มันถูกใช้จริงนะครับ อ่าก็คือว่าราคาถ่านหินเนี่ยมันก็ต้องสูงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่หมด period ในการระงับการส่งออกไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ย ทิศทางของราคาถ่านหินเนี่ยมันก็น่าจะยังสูงอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดในแง่ของ เทียบเดือนต่อเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าห้ามส่งออกหนึ่งเดือน แต่ว่าราคาถ่านหินเนี่ยมันขึ้นไปอีก สองถึงสาม เดือนเนี่ยมันก็อาจจะมองในนัยยะที่ว่าหุ้นกลุ่มถ่านหินบางตัวเนี่ยก็อาจจะยังมีโอกาสที่ได้ประโยชน์อยู่ เอาเป็นว่าปัจจัยลบก็ไม่ได้ลบมากเท่าปัจจัยบวกที่อาจจะเข้ามาเช่นกันนะครับ ก็เลยมองเป็นบวกเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนบทวิเคราะห์ทางฝั่งพื้นฐานอื่นๆนะที่น่าสนใจก็จะมีตัว ซี เค นะครับ เรามีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ backlog ของเขาเนี่ยก็ดี เดี๋ยวผมให้ดู paper นิดนึงนะครับ สั้นๆนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยตัว ซี เค ถ้าเกิดว่าพูดถึงแยกพูดแค่เรื่องของงบไตรมาสสี่เนี่ยต้องบอกก่อนว่างบไตรมาสสี่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นไตรมาสที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่าตัว backlog เดิมที่ทาง ซี เค เนี่ย รับรู้รายได้จากของเก่าอยู่เนี่ยมันก็น้อยนะครับ มันเลยทำให้ตัวไตรมาสสี่ที่เราประเมินเนี่ยน่าจะมีการขาดทุนประมาณสักสองร้อยล้านบาท แต่อย่าลืมว่าในไตรมาสสามเนี่ย ที่เราเห็น ซี เค มีกำไรมันเป็นเพราะว่าเขาได้ตัวช่วยจากบริษัทลูกทั้ง ซี เค พี ที่เป็น High Season นะครับ แล้วก็ทั้ง บี เอ็ม ด้วยนะครับ แล้วก็มีปันผลของ ที ที ดับเบิลยู ด้วย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไตรมาสสี่ไม่มีตัวช่วยพวกนั้นอยู่เลยเนี่ยก็แปลว่า ผลการดำเนินงานเนี่ยก็จะมาจากตัว Core Operation ของเขาแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรามอง ข้ามเรื่องของงบไตรมาสสี่ที่ไม่ดีของตัว ซี เค ไปเนี่ยคือเรื่องของ Backlog ใหม่ ที่จะเข้ามานะครับ เดิมเนี่ย Backlog ของ ซี เค เหลือน้อยมากเหลือประมาณสักหลัก สองถึงสาม หมื่นล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถเซ็นสัญญางานก้อนใหม่เข้ามาได้เนี่ยทั้งตัวงานรถไฟทางคู่ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเขื่อนที่ลาวด้วยเนี่ยถ้าเกิดทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนเนี่ยแปลว่า backlog ที่เขาควรจะได้ในปี สองพันยี่สิบสอง ณ ปลายปีเนี่ยมันควรจะขึ้นไปแตะระดับประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเกิดมองยาวๆหน่อยนึงเนี่ย หุ้นตัวนี้ก็มีความน่าสนใจในการทยอยซื้อสะสมนะครับ แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าประเด็นที่มันเกิดเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวถ่วงทำให้ราคาหุ้นกลุ่มนี้อาจจะยังไม่ค่อยไปไหนต่อได้ในช่วงสั้นนะครับ โอเค ผมขอข้ามมาดูในส่วนของตัว กลยุทธ์แล้วก็ตัวพอร์ตการลงทุนของเราเลยนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันที่ตลาดหุ้นเนี่ยลงเยอะนะครับ SET Index เนี่ยลงไปประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวพอร์ตของเราเนี่ยก็ลงน้อยกว่านะครับ มันเป็นเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเรามีการจัดวางหุ้นบางตัวนะครับ ที่ถือว่าได้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ ก็คือตัว บี แอล เอ เนี่ยเข้าไปนะครับ เมื่อวานอย่างที่ผมบอกว่า บี แอล เอ เนี่ยน่าจะมานะครับ แล้วก็เราไม่ได้คิดเองคนเดียวนะครับ เมื่อวานก็จะมีคำให้สัมภาษณ์ของ ทางฝั่งเหมือนเขาเป็นอดีตนายกสมาคมที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัยเหมือนเป็นนักคณิตศาสตร์ประกันภัยท่านหนึ่งครับ มีการออกมาให้ความเห็นว่าทิศทางของราคาหรือว่าดอกเบี้ยจ่ายของประกันเนี่ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ หลังจากสถานการณ์ที่มันมีโควิดในปีก่อนๆเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่คิดตรงกันนะครับ ตลาดก็ ก็น่าจะเชื่อไปในทางนั้นเหมือนกันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยวิธีการที่เรามีการจัดสรรแล้วก็มีการทำในพอร์ตนะเป็นการประคองตัวนะครับ แล้วก็เป็นการปิด ความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโควิดที่อยู่ในพอร์ตนะครับ ถ้าเราลองมานึกว่าสถานการณ์โควิดในกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์ ยืดเยื้อจริงๆเนี่ยมันมันน่าจะมีผลกับหุ้นใน sector ไหนบ้างนะครับ ผมก็เลยลอง list มาได้สอง sector คือกลุ่มธนาคารแน่นอนครับ แล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่ม media เราก็เลยมีการถอดความเสี่ยงที่เกี่ยวกับหุ้นเหล่านี้ออกไปนะครับ ออกไปก่อนชั่วคราวนะครับ แล้วก็ขอเติมหุ้นที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเนี่ย แล้วก็เป็นหุ้นกลุ่มส่งออกด้วยก็คือตัวไทยยูเนียนเนี่ยเข้ามาแทนนะครับ จะเห็นว่าปัจจัยที่คนมองตลาดในช่วงวันศุกร์เนี่ยก็คงให้ความน้ำหนักเกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับ เป็นเป็นอันดับหนึ่งก่อน ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยจะมีเรื่องของการประชุมครม.แล้วการประชุมตัวสคบชุดชุดเล็กด้วยนะครับ ซึ่งมาตรการที่น่าจะมีการประกาศใช้จริงเนี่ยก็น่าจะเป็นประกาศใช้ในวันวันจันทร์หน้านะครับ แต่ว่าอีกเรื่องนึงที่มีการประชุมเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของมาตรการ อี วี แล้วก็เรื่องของมาตรการพวก อี อี ซี อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าข่าวของ อี อี ซี เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลต่อตลาดเท่าไหร่ แต่ก็ให้รู้ไว้นะครับว่ามันมีการพูดถึงแล้วก็มีการเอาเรื่องนี้เข้ามาในที่ประชุมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอมาสรุปหุ้นที่เป็น top pick เลยนะครับ ก็คือตัวไทยยูเนียน จริงๆแล้วเนี่ย ไทยยูเนียนเนี่ย ในในแง่ของตัวราคาหุ้นของเขาเนี่ยเราเห็นว่าในช่วงประมาณ สองสาม วันก่อนเนี่ยมันก็มีการเริ่มที่จะไล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในแง่ของพื้นฐานของเขาเนี่ย ไทยยูเนียนเนี่ยตั้งแต่เขามีบริษัทลูกก็คือตัว ที เอฟ เอ็ม Thai Feed Mill เนี่ยที่เข้ามาเทรดในตลาดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเป็นหุ้นที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มองว่าบริษัทลูกของเขาเนี่ยหรือว่าธุรกิจที่เป็นขายพวกอาหารสัตว์เนี่ยทั้งอาหารสัตว์ฟาร์มแล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่มี margin สูง ซึ่งเขาก็ค่อนข้างเน้นนะครับว่าเขาจะพยายามเพิ่มสัดส่วนรายได้จากกลุ่มนี้มันให้มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการที่เขามีการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากของเดิมเนี่ยแล้วก็ดูจากแผนนี้เขามีการปรับเพิ่มสองเฟสเนี่ยเฟสที่หนึ่งเนี่ยจะเพิ่มประมาณ สาม สามหมื่นหกพัน ตันนะครับ แล้วก็เฟสถัดไปเนี่ยก็เพิ่มอีก สามหมื่นหกพัน ตัน แล้วก็สิ่งที่เราเห็นที่เขาประกาศในข่าวเนี่ยก็จะมีการไปจับมือเป็นพันธมิตรกับคนต่างๆ ทั้งในประเทศแล้วก็ทั้งต่างประเทศนะครับ มันก็สะท้อนว่าทิศทางของผู้บริหารเนี่ยยังพยายามที่จะ โตเติบโตไปได้ต่อคือฐานรายได้ของไทยยูเนียนเนี่ยมันใหญ่มาก รายได้ต่อปีของเขาประมาณปีละเป็นระดับแสนล้านนะถ้าเกิดเขาสามารถโตไปได้ประมาณระดับสักเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้เนี่ยมันก็หมายความว่ากำไรที่จะโตในอนาคตเขาก็น่าจะทำได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ มีความเสี่ยงที่ไม่เท่ากับตลาดก็คือเสี่ยงน้อยกว่าตลาดแล้วก็อาจจะเป็นหุ้นกลุ่มที่ส่งออก ที่สามารถใช้ในการ call ได้นะครับในแง่ของกำไรที่นักวิเคราะห์เรามีการ ประเมินในปี สองสิบเอ็ด แล้วก็ปี สองสิบสอง นะครับก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหกหก พันล้านบาทแล้วก็ปีหน้าก็คือปีนี้แหละประมาณ แปดพัน ล้านบาทโตประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับราคาเป้าหมายที่เรามองในเชิงกลยุทธ์ของไทยยูเนียนอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ วันนี้จะถือว่าเราใช้จังหวะเวลาในการประคองตัวนะครับแล้วก็ใช้โอกาสในการ ถือเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันวันจันทร์เนี่ยเราน่าจะมีการกลับมาลุยซื้อหุ้นอีกรอบนึงนะครับก็เลยเป็นการเล่นแบบถนอมตัว safe safe เพราะว่าพอร์ตที่เรามีการจัดอยู่เนี่ยก็ถือว่าครอบคลุม sector ที่ตลาดมีการเล่นแล้วนะครับแล้ววันนี้มีการลดความเสี่ยงของโควิดเนี่ยออกไปถึงสองตัวนะครับก็เป็นวิธีการที่เอาตัวรอดในตลาดที่มีภาวะแบบนี้นะครับใน part ของกลยุทธ์ก็ขอจบไว้ประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายเลยครับ
มาต่อในส่วนของทางเทคนิคนะคะในภาพของเซตเมื่อวานนี้ก็มีลักษณะการพักตัวลงซึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวตรงบริเวณหนึ่งหกแปดศูนย์ตรงนี้ยังไปไม่ถึงสักทีเมื่อวานนี้ก็ เลือกทางลงกลับมาใหม่ซึ่งเราจะเห็นว่าการลงของตรงนี้มันหลุดตรงโซนบริเวณหนึ่งหกห้าแปดซึ่งถือว่าเราให้นัยยะสำคัญอยู่พอสมควรเนื่องจากเป็นเป็นแนวที่กดตัวเซตมาตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาดังนั้นการกลับลงมาตรงโซนนี้นั่นหมายความว่าตัวเซตกลับลงมาสู่เข้าสู่ทิศทางเดิมตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาในรูปแบบของ sideway ซึ่งเราเห็นว่าทิศทางตรงนี้อาจจะไม่ได้ลงมาถึงกรอบล่างหรอกแต่เราคงจะต้องดูว่า เขาจะลงมาในลักษณะภาพระยะสั้นหรือลงมาแบบยาวๆ การที่เรามองภาพระยะสั้นของเขาตรงโซนนี้ เรามองอยู่สองจุดก็คือโซนตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยห้าเอ่อสิบวันกับตัวเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสัปดาห์ซึ่งก็คือโซนแถวบริเวณหนึ่งหกห้าศูนย์ถึงหนึ่งหกสี่ศูนย์นั่นเองนะคะในภาพของโซนนี้ ดังนั้นภาพของเซตเราคงต้องดูว่าจะย่ออยู่ณจุดใดแต่ถ้าหากหลุดแนวโซนบริเวณดังกล่าวเนี่ยจะลงมายาวๆก็คือแถวบริเวณหนึ่งหกสองศูนย์ถึง หนึ่งพันหกร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งในภาพของเซตวันนี้รอบสั้นๆเซตมีโอกาสการ rebound ซึ่งแน่นอนว่าจุดของการ rebound ของเขาตรงนี้ก็คงยังคงต้องติดแถวโซนบริเวณเอ่อหนึ่งหกห้าแปดนะคะ นั้นวันนี้ภาพของเซ็ตกรอบบนที่เรามองตรงบริเวณ หนึ่งหกห้าแปด ฝ่าได้คือ หนึ่งหกหกสอง แล้วก็ถ้ากรอบล่างเนี่ยเรามองโซนแถวบริเวณเอ่อหนึ่งหกสี่แปด หรือ หนึ่งหกห้าศูนย์ นั่นแหละตรงโซนใกล้เคียง ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณ หนึ่งหกสี่สี่ นะคะในภาพตรงนี้ ดังนั้นภาพของเซตตรงนี้หลุดความเป็น uptrend ในภาพของรายชั่วโมงเนี่ยลงมาแล้ว ดังนั้นการที่จะขึ้นไปตรงกรอบเนี่ยก็คือชนแถวบริเวณ หนึ่งหกห้าแปด นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว ไอ ซี เอ็น นะคะ ก็เป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวถือว่าปรับตัวลงมาค่อนข้างลึกอยู่พอสมควร ซึ่งเราเห็นว่าถ้าหากเราพิจารณาในเอ่อณระดับราคาที่เขาลงมาตรงโซนดังกล่าวตรงนี้เข้าสู่โซนเส้นค่าเฉลี่ยของ สองร้อย วัน แล้วก็ย่ำอยู่พอสมควร แต่เราจะให้ดูอีกจุดหนึ่งคือในเรื่องของตัวที่ราคาลงมาตรงนี้ลงมาเข้าสู่ตรงโซนบริเวณยอดเดิมที่เคยฝ่าขึ้นไปตรงบริเวณ ห้าบาทสิบ ถือว่าตรงนี้เป็นโซนที่เอาอยู่ แล้วก็เราเห็นว่าเริ่มมีลักษณะของการฟื้นตัวหรือการกลับตัว ถ้าหากเรามาดูในภาพของรายวีคเนี่ยจะเห็นค่อนข้างชัดในรูปแบบของกราฟแท่งเทียนตรงโซนนี้ ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะมีรูปแบบของการกลับตัวที่เป็น Morning Doji Star ในภาพระยะกลางหรือภาพวีคในขณะที่ภาพ Day เนี่ยเราจะเห็นว่าระดับราคาเนี่ยสามารถฝ่าโซนตรงบริเวณ ห้าบาทหกสิบ ได้ ซึ่งถือว่าเป็นแนวกดในช่วงประมาณ สัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาตรงโซนเนี้ยนะคะ ประมาณ หกบาทห้าสิบ ตรงโซนนี้ค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีวอลุ่มกลับมาแล้ว ดังนั้นแน่นอนเชื่อว่าตัวนี้จะเล่นสั้นหรือเล่นยาวก็ได้นะคะ ในภาพสั้นๆวันนี้เรามองโซนแถวบริเวณ หกบาทถึง หกบาทยี่สิบ แต่ถ้าหากมองกันยาวๆก็น่าจะเห็นแถวประมาณ หกบาทห้าสิบ ถึง หกบาทแปดสิบ นะคะ อย่างไรก็ตามก็คงต้องลุ้นแนวต้านสั้นๆก่อน ส่วนจุดรับแน่นอนเรามองโซนแถวบริเวณ ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทหกสิบ แล้วก็จุดคัดไม่ควรต่ำกว่า ห้าบาทสิบ แล้วนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายของเขาแล้วในของตัว ไอ ซี เอ็น เดี๋ยวเรามาต่อในตัวที่สองค่ะ เมื่อวานนี้เราแนะนำโปรเอ็นไปเมื่อวันช่วงกลางวัน วันนี้เราขอ follow ต่อ เนื่องจากเราเห็นว่าภาพของทรงกราฟตรงเนี้ยเริ่มมีสัญญาณที่ดี โดยเฉพาะในภาพของรายชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างชัดเลย มีลักษณะการช้อนตัวค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ดังนั้นภาพวันนี้การไปต่อเนี่ยจุดที่เรามองเนี่ยคือโซนแถวบริเวณ เจ็ดบาทห้าสิบ ถึง เจ็ดบาทเจ็ดสิบ ก่อนนะคะ ส่วนจุดรับก็ตรงบริเวณ เจ็ดบาท ถึง เจ็ดบาทสิบห้า อาจจะมีการย่อได้ แต่ถ้าหากหลุดตรงบริเวณ หกบาทหกสิบ ตรงเนี้ยออกไปก่อน เนื่องจากเป็นจุดต่ำสุดของสัปดาห์นี้นะคะ ในภาพของตัวโปรเอ็น เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับตัว Cash Balance ที่ มีโอกาสติดในสัปดาห์หน้าที่เราคำนวณได้เนี่ยจะมีอยู่ สี่ ตัว สอง ตัวเป็นเซต สอง ตัวเป็นใหม่ มาดู สอง ตัวแรกค่ะ ตัวแกนแล้วก็ตัว J อันนี้ มีโอกาสติดนะคะ เข้าข่ายหมดแล้ว แล้วก็ส่วนตัวตลาดใหม่คือ บี อี แปด กับตัว K บี อี แปด นี่เพิ่งหลุดแคสมาในสัปดาห์นี้แหละ แต่ก็ความร้อนแรงยังมีต่อก็คือทำให้มีโอกาสของการเข้าไปติดใหม่นะคะ ส่วนตัว วันนี้มีตัว เจ ซี เค เอช กับ เจ ซี เค เอช ว หนึ่ง ติดในลักษณะ Trading Alert นะคะ ติด สาม สัปดาห์ก็คือวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม ส่วนตัวที่เหลือวันนี้เทรดในบัญชี Cash Balance เป็นวันสุดท้ายนะคะ ถ้าหากไม่ถูกขยายระยะเวลาก็จะมี Hydro Hydro ว หนึ่ง แล้วก็ Makro Makro ว สาม Mono ยู บี อี แล้วก็ ที อาร์ ซี นะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ